สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin FC แนะนำข้อมูลแล้วก็รับซื้อเหรียญนะครับวันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับผมมาแนะนำเหรียญ1 บาทแบบที่นักสะสมต้องการนะครับวันนี้ผมได้มา 2 เหรียญนะครับ2 บาทนะครับ <laughs> 2 เหรียญ2 บาทนะครับคู่นี้ซื้อมาในราคา650 บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับถ้าเกิดว่าดูแค่ปีพศขายได้เลยก็ จะมีปีพศ 2529 นะครับนี่วันนี้ได้มา2 เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับคือเหรียญของสะสมผมบอกเรื่อยๆบอกตลอดนะครับว่า เป็น ยังไงอ่ะก็เหมือนของสะสมทั่วๆไปนะครับนาฬิกาพระเครื่องของเก่า รถเก่ามอเตอร์ไซค์เก่าเหรียญเก่าเหรียญหายากอะไรแบบนี้ก็มีกลุ่มซื้อขายกันนะครับอันนี้พี่เขาลงขายในกลุ่มนะครับแล้วก็ ผมไปเจอพอดีนะครับ นี่นะครับเหรียญ1 บาท ปีพศ 2529 สภาพสวยนะครับ นี่นะครับเหรียญ1 บาทปี 29 จำนวนการผลิต 4,200,000 เหรียญนะครับเนี่ยดูที่ปีพศนะครับ29 29นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญบล็อกธรรมดาก็คือเหรียญนี้ ปี 29 บล็อกช่อฟ้าสั้น ราคารับซื้อนะครับผมจะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100ถึง150 บาทนะครับอันนี้คือปี 29 นะครับ แล้วก็ช่อฟ้าตรงนี้ เหมือนจะสั้นๆนะครับอันนี้คือบล็อกหาง่ายนะครับราคารับซื้อ100ถึง150นะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งปี 29 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาว เห็นไหมครับนี่ช่อฟ้าจะยาวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่อฟ้ายาวเนี่ยจะพบเจอได้น้อยกว่าราคาก็จะสูงกว่าแบบธรรมดานะครับปี 29 ช่อฟ้ายาวผมรับซื้อตอนนี้เหรียญละ300ถึง500 บาทแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับผมต้องอธิบายต่ออีกนิดนึง ผม รับซื้อเหรียญไปไหนผมซื้อไปขายนะครับผมเป็นพ่อค้าเหรียญถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผมซื้อมาสามารถขายต่อได้ผมก็ซื้อแต่ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญนะครับเหมือนเพื่อนๆซื้อเหรียญ1 บาทปี 29 มาในราคาแพงนะครับจะขายผมราคาแพงผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วผมก็ขายไม่ได้ผมต้องเผื่อราคาในการที่ผมไปขายต่อด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือผมแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับไม่ดราม่านะครับ จะเห็นนะครับว่า เพจผมอ่ะไม่ได้รับซื้อราคาสูงแบบราคาเว่อร์เหมือนเพจมิจฉาชีพนะครับผมให้ข้อมูลตรงๆจริงๆนะครับส่วนใหญ่หรือว่าบางคนก็เข้ามาบอกว่าซื้อถูกใครจะไปขายนะครับผมก็ ไม่ได้ดราม่าอะไรไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้ผมมีเหตุผลที่ผมจะซื้อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมซื้อเพื่อที่จะไปขายผมไม่ได้มารับซื้อราคาสูงๆแล้วหลอกให้ทำใบรับประกันไม่ใช่นะครับเพจผมไม่ใช่มิจฉาชีพไม่มีการเรียกเก็บเงินทำใบรับประกันนะครับเพจผมมารับซื้อเหรียญแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องเหรียญแบบจริงๆนะครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ1บาทปี29ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะครับใครมีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆส่งมาดูนะครับไม่ต้องโทรนะครับบางคนบอกว่า ขอเบอร์โทรนะครับจะโทรยังไงเพื่อนๆก็ต้องถ่ายรูปเหรียญส่งมาอยู่ดีนะครับการซื้อขายสินค้าการซื้อขายของออนไลน์เราต้องดูรูปเป็นหลักนะครับไม่มีรูปก็คือไม่มีจบนะครับท่านอาจจะมีจริงก็ได้แต่ถ้าท่านถ่ายรูปไม่เป็นผมก็ไม่มีทางได้ซื้อนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆลงไว้เลยนะครับผมจะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่รับซื้อเท่านั้นเพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากนะครับคอมเมนต์แต่ไม่มีรูปคอมเมนต์มีครับมีค่ะซื้อจริงหรือเปล่าคอมเมนต์ด่าว่าเป็นมิจฉาชีพก็มีนะครับคอมเมนต์ตอบไม่หมดนะครับจะตอบกลับเฉพาะคนที่มีเหรียญมีรูปเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับ